ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ตรงไปตรงมา ตรงจุด เจาะลึกชัดเจน สถานการณ์ตรงประเด็น
เกาะติดตามข่าวสารทันเหตุการณ์รู้ชัดผ่านเลนส์ทุกเรื่องราว จุดโฟกัสสู่โซเชียลเว็บไซต์ปลายด้ามขวานชายแดนใต้ ดับเบิลยู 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 ดอท นิวเซาท์โพสต์ ดอท คอม สื่ออิสระสื่อกลางเพื่อสังคมสะท้อนความจริงชัดเจนตรงประเด็น ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้ รายงาน พลังมวลชนชายแดนใต้ส่งกำลังใจให้พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้หลังมีมีมติคณะรัฐมนตรีย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะถึงครบวาระการเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทุกคนต่างให้กำลังใจและกล่าวรู้สึกแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยอยากให้คณะรัฐมนตรีมีการทบทวนมติดังกล่าวเนื่องจากพลเรือตรีสมเกียรติเข้าถึงประชาชนได้ดีและปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสมอภาค เมื่อวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่บ้านพักเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้พลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรเลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ให้การต้อนรับผู้ที่มาร่วมให้กำลังใจหลังมีคำสั่งจากมติคณะรัฐมนตรีให้ย้ายไปดำรงตำแหน่งผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก่อนที่จะถึงครบวาระการเกษียณอายุราชการในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกไม่กี่เดือน สำหรับผู้ที่เดินทางมาในวันนี้มาร่วมให้กำลังใจเกือบ สองร้อย คนทั้งไทยพุทธมุสอสลิมนายมะนายิวาปิและคณะเครือข่ายพลังประชาสร้างความสามัคคีนายดาโอะมะเซงฮายีดาโอะท่าน้ำตัวแทนชมรมจักรยานทุ่งยางแดงไทยขีดล่างบีซีตัวแทนกลุ่มแม่บ้านตำบลพิเทนอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีผู้นำศาสนาตาดีกาตำบลลุโบยิไรตำบลเกาะจันทร์ตำบลถนนอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีคณะกำนันตำบลลางาอำเภอมายอจังหวัดปัตตานีตัวแทนโรงเรียนเอกชนสื่อมวลชนจังหวัดยะลานราธิวาสสมาคมไทยพุทธจังหวัดชายแดนภาคใต้อาทิเช่นสมาพันธ์ไทยพุทธจังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีและสี่อำเภอจังหวัดสงขลากลุ่มบ้านเด็กกำพร้าและนักมวยแชมป์สิบสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้กลุ่มประชาชนทั้งในและนอกพื้นที่และกลุ่มอื่นๆซึ่งทุกคนที่เข้ามาต่างก็มานำกำลังใจที่เต็มเปี่ยมมามอบให้พร้อมทั้งสวมกอดร้องไห้เสียใจที่เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องย้ายไปจากพื้นที่นี้ นายมนายิวาปิหนึ่งในประชาชนบอกว่าความรู้สึกของประชาชนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ต่างรู้สึกเสียใจในตอนแรกที่ได้ทราบว่าพลเรือตรีสมเกียรติผลประยูรจะมาปฏิบัติหน้าที่ในหน้าที่เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ทุกคนก็กังวลเพราะท่านมาในรูปแบบทหารแต่ระยะเวลาที่ผ่านมาท่านมาทำให้พื้นที่ประชาชนได้เห็นว่าท่านมาช่วยชาวบ้านจริงๆส่งเสริมทุกอย่างทุกกลุ่มโดยเฉพาะในเรื่องการป้องกันปัญหายาเสพติดจนชาวบ้านลืมไปว่าท่านเป็นทหารมาก่อน พอวันนี้ทราบว่าท่านต้องย้ายออกไปจากพื้นที่ทุกคนสะเทือนใจเสียใจทำไมคนดีๆแบบนี้ได้ช่วยเหลือชาวบ้านแค่นี้หรือสำหรับชมรมจักรยานรวมพลังไม่ใช้ยาเสพติดซึ่งท่านได้ให้การสนับสนุนมาตลอดจนถึงเดี๋ยวนี้ชาวบ้านก็ยังคงดำเนินการอยู่ สุดท้ายถ้าเป็นไปได้คนสามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยากให้ท่านพลเรือตรีสมเกียรติมาช่วยเราอีกอยู่ที่นี่เพราะท่านเข้าใจพื้นที่ปัญหาถึงแม้อาจจะเป็นไปไม่ได้ทุกคนรักท่านตลอด ด้านนางสาวปัตมาส ดิยอทัศน์บอกว่ารู้จักท่านมานานตอนแรกตั้งใจที่จะเข้ามาในเดือนกันยายนเพื่อมาเลี้ยงส่งแสดงความยินดีในวาระเกษียณอายุราชการกลายเป็นว่าวันนี้ต้องมาเลี้ยงส่งแบบเสียใจท่านอยู่มานานก็ไม่อยากดราม่าเรื่องการเมืองทำอะไรไม่ได้ท่านยังมีกำลังใจเราก็มาเติมเต็มกำลังใจให้ที่ผ่านมาท่านเป็นคนตั้งใจทำงานรู้ว่าเหนื่อยสุดท้ายราชการต้องมาเจอแบบนี้ไม่ถูกต้องและไม่ยุติธรรม ประพันธ์ ฤทธิวงศ์บรรณาธิการปลายด้ามขวานชายแดนใต้รายงาน